ครับก็กราบสวัสดีทุกคนนะผมจะมา วันนี้ครับก็มันมาถึงแล้วนะครับ วันนี้ครับ นี่ครับผมก็ไปแปลนะครับจาก Discord นะครับ นี่ครับก็เขาบอกมาว่า ราซิอุสเอ็กได้แล้วนะครับเนี่ยผมมาแปลให้ฟังครับ ที่นี่ RC Cruise XVE XV2 ได้รับการเผยแพร่แล้ว อาจมีข้อบกพร่องอยู่บ้าง แต่อย่ากังวลไป เราจะแก้ไขปัญหาทั้งหมดโดยเปิดตัวใน Help Ticket เพื่อรายงานจุดบกพร่องขอบคุณมากโปรดจำไว้ว่านี่เป็นรุ่นเบต้า นะครับ เนี่ยทุกคนทุกคนดู เนี่ยครับเขาบอกว่าอันนี้เป็นรุ่นเบต้านะครับ ไม่ใช่รุ่นตัวเต็มนะครับ รุ่นตัวเต็มก็น่าจะนานกว่านี้ครับอันนี้รุ่นเบต้า รุ่นเบต้า และอาจไม่รับรองสคริปต์ทั้งหมด แต่ไม่ใช่ว่าไม่รับรองสคริปต์ทั้งหมดนะบางอันนะครับ เป็นบางอัน นะครับ อาจไม่รับรองรับสคริปต์ทั้งหมด แต่ในไม่ช้าเรากำลังเพิ่มการรองรับสำหรับสคริปต์ทั้งหมด ฟังก์ชันแบบกำหนดเองบางฟังก์ชันยังอยู่ในช่วงเบต้านะครับและอาจใช้งานไม่ได้บางคนถูกถอดออกเนื่องจากติดงาน ขอบคุณสำหรับความอดทนของคุณอาซิคุสเอ็กชนะนะครับ นี่ก็คือลิงก์ดาวน์โหลดของเขานะแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับลิงก์ดาวน์โหลดเขานะให้กดเข้าไปเลยนะ ไม่ใช่กดเลยนะมันลองกดเข้าไปดูดิ ให้กดได้ไหมวะเนี่ย กดได้ไหมวะ อ๋อนี่ไงนี่ครับมาแล้วนะครับผมเมื่อกี้ผมกดเมื่อกี้นะ ครับกดมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะเอาแป๊บนึง รอ ในระหว่างนั้นนะครับก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ มันไม่โหลดสักที โอ้โหโหลดโคตรช้าแป๊บนึงนะผมตัดไปตอนที่มันโหลดเสร็จเลย โอเคนะครับ ก็มาละนี่มาโหลดเสร็จแล้วโหลดเสร็จมันจะเป็นหน้าบานนี้ใช่ไหมครับ ให้ทุกคนนะครับกดไปที่เนี่ยมันจะบอกว่าอะไรสักอย่างให้คนกดไปที่ตรงนี้ครับสี่เหลี่ยมนี้บอกว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติก็กดติ๊กถูกไป นะครับจากนั้นก็รอแป๊บนึงนะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ให้ทุกคนรอนะครับนี่เขียนมา แบบนึง เลิกรอไปก่อนนะวันนี้ นี่ต้องตัดไหมต้องตัดไหมไม่ต้องตัดบ้าง เลย เนี่ยมาแล้วโอ้ มาแล้วครับนี่ครับเป็นมันนี้ เนี่ยพอโหลดมาเสร็จปุ๊บก็จึงหน้าบานนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับกดดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดไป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  เฮ้ยกดอะไรวะ กดดาวน์โหลด เราบอกว่ากดดาวน์โหลดไม่ใช่กดเข้าแอปบ้านี่ อันนี้อะไรอ๋อ พอกดมานี้ใช่ไหมทุกคนมากดตรงนี้นะครับไอตัวดำๆเนี่ยไอดำเนี่ย ไอตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ไอตรงสีสมนี่ไม่เกี่ยวนะ กดมือกดสองที่เลยนั่นกันงั้นคนกดตรงนี้นะกดสองไม่ต้องกดพร้อมกันนะกดอันแรกก่อนแต่งั้นรอแป๊บหนึ่งครับ ไม่ต้องรอแป๊บนึงกดนี้แล้วก็รอใช่ อ่ะรอนานหน่อยนะครับ ใครนะครับที่บอกว่าอยากจะใช้สคริปต์นะครับ ตอนนี้นะครับผมแจกสคริปต์แล้วนะให้แล้วนะครับ ใครที่อยากจะใช้สคริปต์นะครับไปใช้ได้เลยนะครับซึ่งอาจจะมีการแจกสคริปต์ Blox Fruits ด้วยนะครับโอเคนะมีอะไรวะ นี่กดออกไปนะครับกดกากบาทไปเนี่ยพอเสร็จโมเมนติกสูงส่งอาจจะให้ทุกคนกดตรงนี้นะให้กดตรงนี้นะนั่นเนี่ย คนนี้ผมสอนละเอียดเลยนะ เนี่ยกดตรงนี้ กดรอแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บนึง อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ ให้ลองออกเข้าใหม่ดูนะครับ อาจจะเป็นอะไรสักอย่าง เมื่อกี้คือเป็นอะไรไม่รู้นะครับ นี่นะครับ ผม ตัดไปตอนเมื่อกี้เลยตัดไปที่มันได้นะครับเดี๋ยวนะครับก็ประมาณนี้แต่แม่นี่จะมีหน้านี้ครับเมื่อกี้ เดี๋ยว เนี่ยครับอ้าวติดอะไร เอ้ยเข้าใหม่แล้วกัน นี่ผมไม่ตัดละ เฮ้ยแฮร์รี่อะไรแฮร์รี่พอตเตอร์ คลิปนี้อาจนานหน่อยนะ แล้วไม่ได้กดมาตรงนี้ดาวน์โหลดนะครับ ไม่ใช่ก็ปิดไปต้องหา ลิงก์ VC อันนี้ก็กดยกเลิกไปนะครับ แล้วก็รอนิดหนึ่งเนี่ยจะเป็นลิงก์ VC
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็กินนม
นี่ก็หาไอ้สีดำนะครับ แล้วไอ้สีน้ำนี้มันต้องมีคำว่า free add to the execute นะคน กดไอ้ตัวสีดำนี้เข้าไปนะครับ นะครับ กดเข้าไปนะครับกดไป รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเห็น ที่เราต้องการลงมานี่คือ Roblox 2.0 Articus X แล้วกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ แล้วกดดาวน์โหลดต่อไปแล้วก็กดรายละเอียดนะครับถ้าเกิดทุกคนอยากดูนะนี่ครับก็โหลดได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ติดตั้งอะไรเหมือนเดิมอะไรทุกอย่างนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมก็ไปดีครับโอเคครับคลิปนี้ผมก็มาบอกกันนี้แหละถ้าเกิดใครอยากจะ Discord นะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แป๊บนึง นะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ครับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนที่นี่ก็มาบอกข่าวกันนี้ว่าเนี่ยโปรอาซีคูสเอ็กมาแล้วนะครับเนี่ย หหน้าโคตรเท่อะดูหน้าปกมันดิ นี่มันหน้าปกอะไร <laughs> หน้าปกหัวมะเขือเทศ ไม่ใช่ นะเล่มนี้ผมก็จะมาแจกโปรนี่ในคลิปหน้าจะมีการ แจกอะไรนะ จำไม่ได้แล้วแจกโปรสคริปต์ Blox Fruits แจกโปรคลิปพวกอะไรคลิปนี้ก็ซี่อะไรนะ ผมจะพยายามเริ่มแจกโปรแล้วเพราะว่าตอนนี้มันอัปเดต RCQ 2.0 แล้วว่าช่วง RCQ ที่มันยังไม่เป็น 2.0 นี่ผมไม่ค่อยแจกเลย ตอนนี้ผมกำลังจะเริ่มแจก เริ่มพยายามจะแจก ให้แล้วนะครับโอเคนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าที่ผมจะมารีวิวโปรนะครับโอเคนะครับ ก็คลิปนี้หรือ คลิปนี้อาจจะมาติดพร้อมกันนะครับ ก็คือคลิปหน้าอาจจะแบบที่ลงคลิปนี้ไปเสร็จปุ๊บแล้วก็คลิปหน้าก็ถ่ายแล้วก็ส่งมาเลย แล้วก็ลงมาเลยนะครับเฮ้ย อะไรอะ beautiful ถ้าคลิปนี้ผมก็พูดมากนะครับโอเคนะครับ ใครนะฮะที่อยากจะดูผมเล่นนะฮะก็คลิปหน้านะครับเจอกันคลิปหน้านะครับโอเคนะคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่อยากเล่นโปรนะครับ อยากเล่นโปรสคริปอะไรนะครับ ก็มาเอาจากตรงนี้ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากเล่นสคริปต์ Blox Fruits หรือสคริปต์กินซี่อะไรนะเจอรอคลิปหน้านะครับรอไปนะครับ เดี๋ยวมีเหลือก็จะมีคนแจกเองนะผมก็จะมาลงต่อนะครับบางทีนะคลิปนี้ผมก็พูดมากแล้วโอเคนะครับ bye ครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเข้า Discord นะครับโอเคเข้าได้เลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับโอเคนะไป นี่ผมให้ดูอะไรสักอย่างนึงนะ เผื่อทุกคนอยากดูนะ โอเคไปละ